เรียกว่ามีโอกาสได้ร่วมอีเวนต์สำคัญต่างๆของแบรนด์นะครับ Chanel อยู่หลายครั้งสำหรับนักแสดงหนุ่มนะครับอย่างน้องเจมีไนน์ซึ่งเมื่อเดือนช่วงพฤศจิกายนนะครับที่ผ่านมานะครับ
เมื่อช่วงเลยนะคะพี่
น้องเจมีไนน์นะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาก็มีโอกาสไปร่วมชมโชว์ของ Chanel ที่ประเทศสิงคโปร์
จ้ะ
แล้วก็ล่าสุดนะครับเมื่อวานนี้น้องเจมีไนน์ได้ร่วมชมโชว์คอลเลกชัน Métiers d'Art นะครับ สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก แบรนด์ Chanel นะครับที่ครั้งนี้เนรมิตพื้นที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินของมหานครนิวยอร์กให้กลายเป็นพื้นที่สร้างสรรค์สำหรับโชว์ส่งท้ายปลายปีในครั้งนี้ของเมซงครับสำหรับแฟชั่นโชว์ครั้งนี้นะครับเป็นการออกแบบลำดับครั้งที่สองของแมทธิวบาซีในฐานะ Creative Director คนใหม่ของ Chanel ซึ่งน้องเจมีไนน์คุณผู้ชมเขามาใน Total Look หล่อเท่แบบวัยรุ่นมีสไตล์
อืม
โดดเด่นจาก Chanel นะครับ คอลเลกชัน Spring Summer สองพันยี่สิบหก P Collection ที่ข้างในนะครับเป็นเสื้อสีแดงแขนยาวๆคลุมทับด้วยเสื้อแจ็คเก็ตนะครับสีกรมซึ่งเป็นโทนสีเดียวกันกับกางเกงขายาวนั่นเองกับลุคลุคนี้นะเรียกว่าเป็นลุคที่หล่อเท่มากนะครับไม่ทำให้ผิดหวังมากคุณผู้ชมและที่สำคัญนะ หนึ่งแสนคะแนนเราไม่มีหักเพราะว่าหล่อมากนะครับแล้วก็ปังมากนะครับซึ่งภายในงานมีเหล่าเซเลบริตี้นะครับแล้วก็ดาราร่วมชมโชว์อย่างคับคั่งซึ่งน้องเจมีไนน์ได้ถ่ายรูปนะครับร่วมเฟรมกระทบไหล่กับซุปตาเกาหลีอย่าง
อืม
G-Dragon ด้วยบอกเลยว่าหล่อเท่กันคนละสไตล์นะครับแต่ดูดีไร้ทิฏฐิรวมทั้งนะครับได้ถ่ายรูปนะครับกับแมทธิวบาซิลนะครับ Creative Director คนเก่งด้วยเช่นกันนะกับภาพเมื่อกี้คือเมื่อกี้เป็นแบบว่า G-Dragon นะครับแล้วก็อีกหนึ่งหนุ่มที่เขาถ่ายรูปกันก็คือแมทธิวบาซีนะโหแต่ละภาพก็คือปังมากนะครับแล้วก็หล่อกันมากเลยคุณผู้ชมบอกเลยว่าน้องเจมีไนน์นะครับไปร่วมงานแฟชั่นโชว์ครั้งนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแถมครั้งนี้เจ้าตัวนะยังเป็นคนไทยเพียงคนเดียวที่ไปงานนี้ด้วยคุณผู้ชมโคตรจะเลิศโคตรจะปังไปเลยนะปังมากนะครับเห็นลุคนี้เรานึกถึงแบบว่าความหล่อเท่แบบ แพงๆปังๆนะครับที่สำคัญก็คือเป็นคนไทยคนเดียวนะที่ไปงานนี้
อืม
นี่เลยลุคนี้คือหล่อเท่มากนะครับแล้วเป็นลุคที่แบบว่าเขาเรียกว่า match กันมากอะดูแล้วคือโหเอาไปเลยหนึ่งแสนคะแนนเต็มเราไม่หักนะครับนี่ลุคนี้ก็มีการเดินแบบว่าแอคท่านิดๆนะครับแต่ว่าดูแล้วโห ลุคหล่อทุกมุมใช่นี่ขนาดแอคท่าเดินเห็นไหม
เขาเป็นธรรมชา
ธรรมชาติ
ติเออเดินแบบว่าธรรมชาติแบบคูลๆเอ่
นี่ ใช มีการพิงแบบว่า
อ เป็นหนุ่มวัยรุ่นเอ
อ่า
อที่ดูดีมีสไตล์เก๋ๆอ่ะเท่เนาะดูคูลๆเนาะดูแบบลุคแบบชิลๆสบายๆอ่ะแม่เอาจริงๆอ่ะเออ
ใช่ ลุคนี้ดีมากเลยนะ มีการแบบนิดนึงเห็นไหมเท่มาก
มีการอะไร
ใส่แว่นนี่นี่ขนาดนั่งนะความออร่ากระจายมาก
<laughs> เออเออเออ
นี่มีการพูดคุยกัน ปังมากคุณผู้ชมเรียกว่าแฟนคลับก็คือกรี๊ดกันหนักมากนะเพราะว่าหล่อจริงๆคุณผู้ชมแล้วก็มีการมาร่วมเฟรมกับดาราซุปตาเกาหลีนะครับอย่าง
อืม
G-Dragon ด้วยเมื่อกี้นี่ปังจริงๆคุณผู้ชมเนี่ยก็ฝากผลงานของน้องเจมีไนน์กันได้นะหลังจากนี้ก็คือเที่ยวเมืองไทยก็มีมากมายปีหน้าก็ซีรีส์นะกับเจมีไนน์โฟร์ทนะครับก็รอติดตามกันได้นะครับแล้วก็เป็นหนึ่งหนุ่มนะครับที่ผลงานเยอะจริงๆแล้วเราเชื่อว่าแฟนคลับก็คอย
อืม จ้ะ
support ทุกๆผลงานของน้องเช่นกันครับ
ครับผม
เห็นแล้วคือแบบว่าโหกดไลค์ให้เลยอ่ะ
ยังไงเออ
เพราะเราบอกว่าผลงานเขาแน่นด้วยสำคัญคือโหได้ไปแบบว่าเฉิดฉายที่เมืองนอกใช่รักแห่งสยามเจมีไนน์โฟร์ทนะครับรักแห่งสยาม
จ้ะ อื ม ๆ
The Musical
เออ
เรามาดูแบบว่าพี่โต้งกันแล้วก็น้องมิว
เออเออ
อยากดูแล้วแต่ว่าปีหน้านะครับมาดูกันได้รักแห่งสยาม
<laughs>
The Musical ครับ
<laughs>
มันเป็นแบบว่าเป็นหนังที่แบบว่าเราชื่นชอบไงแล้วก็พอได้คู่นี้ใช่พอมาคู่นี้มาแล้วเรารู้สึกว่าเราย้อนกลับไปอีกครั้งหนึ่งในวัยช่วงนั้นก็ประมาณมอต้นใช่ไหม
เออ ๆ อืมๆ แม่ม. อะไรอะ แม่จำได้เปล่าหนูจำไม่ได้
เราจะเป็นมอต้นนิดนึงแต่ว่าเราเชื่อว่าตอนนั้นอะเราอะอยากเป็นแบบว่ามิว
อืม <laughs>
เราอยากได้ตุ๊กตาอะไรอะ
เออ เลิศ
อยากดูแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ดูนะปีหน้ามาดูพร้อมกันนะครับ
ครับผม